สถานีต่อไป บางซื่อ Next station บางซื่อ สถานีบางซื่อ กรุณาระมัดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลากับขบวนรถ บางซื่อ Please mind the gap between train and platform. สถานีต่อไป หมอชิต ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้ามหานครได้ที่สถานีนี้ Next station หมอชิต Interchange with เอ็ม อาร์ ที Blue Line ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะหยุดให้บริการที่สถานีหน้า กรุณาลงจากรถ และติดต่อเจ้าหน้าที่สถานีหากต้องการความช่วยเหลือ ขออภัยในความไม่สะดวก ขอบคุณครับ Attention please. This train will terminate service at next station. Please leave the train and contact station staff for assistance. We apologize for any inconvenience and thank you for your patience.